2-3 วันแล้วครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีครับผม ใช้ได้ปีหนึ่งก็แบตเตอรี่เริ่มไม่สบายครับผม โทรศัพท์เริ่มไม่สบายครับ ป่วยครับผม ใช้ได้ปีเดียวเริ่มไม่สบายแล้ว มีอาการแบบปวดขาปวดแขนไปหมด หล่อขนาดนี้ต้องมีอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีครับผม ไม่หล่อก็ ไม่หล่อแล้วก็แถมนี้ด้วย แถมรวยเกิน รวยเกิน รวยเจอะ <laughs> รวยเกิน รวยเกินจนสาวๆ นี้เดินหนีหมดเลย ครับผม นี่ครับผม วิวหลักล้านครับผม อันนี้คือสวนเบญจกิติครับผม เห็นไหมครับ ตรงไอ้แหลมๆ สีเหลืองสีทองนั่นนะ อันนั้นคืออโศกครับผม เทอร์มินอล 21 ครับผมนะ ตรงนั้นก็ห้างดังครับผม ตึกสวย 21 เทอร์มินอล 21 ครับ นี่ครับ ชมป่าอเมซอนครับผม
โดยเฉพาะไอ้เหี้ยโกอ่ะ ไอ้เหี้ยโกนี่ของตัวดีเลย เฮ้ย กูไหว กูไหว ผมมาถึง กูไหว
เต็มคาราเบล ทุกท่านครับ ได้ยินไหม เต็มคาราเบล
Vielleicht nicht den ganzen Tag.
โอ้
But there's a tamarind, tamarind right somewhere. Oh, it's not.
Doch, yeah, yeah, it's
Yeah.
One so
ทุกท่านนี่ โอ้ วิวหลักล้าน วิวหลักล้านครับทุกท่าน 29 นาทีแล้ว ขออีกสัก 2-3 นาทีครับผม จะขอลงจากเวทีครับผม
What?
ลองตั้งกล้องนิ่งๆดูครับผม ลองสัก5-6 นาทีครับผมทุกท่านครับว้าว ยืนดีกว่ามั้ง แอบดูสาวๆก่อน โอ้โหข้างล่างดอกไม้สวยมาก ว้าว ดอกไม้สวยจังเลย3ต้น ว้าวว้าวว้าว
นี่ถ้าอากาศเย็นๆเหมือนนอก
โอ้คงจะเดินไกลขนาดนี้ได้เนาะ
Das ist auch das Schönste, dich zu fotografieren.